วันนี้ผมมีเรื่องเล่าสยองสั้นมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง ย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีที่แล้ว ตัวผมเองอยู่สมุทรปราการ ส่วนแฟนผมนั้นอยู่นครนายก เราสองคนเพิ่งคุยกัน แล้วก็จะนัดเจอกันกับแฟน ซึ่งตอนนั้นตัวผมเองคิดว่าไปหาแฟนที่นครนายกน่าจะโอเคว่าที่จะให้แฟนผมมาหาผม ผมเลยเลือกที่จะไปหาเขาแทน หลังจากนั้นเราก็ได้เจอกันแล้วก็อยู่ด้วยกันวันหนึ่ง ซึ่งผมอาศัยบ้านแฟนผมพักวันหนึ่ง แล้วกะว่าจะกลับบ้านตอนตี4ของเช้าอีกวัน เพราะต้องไปทำงานต่อ หลังจากที่ผมเตรียมตัวจะกลับในตอนตี4ผมก็รู้สึกว่าแถวบ้านแฟนผมนั้นตอนตี4มันทั้งมืดและน่ากลัวมาก เพราะมันต่างจังหวัดด้วย อีกอย่างผมเองก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับที่นั่น แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ผมขับรถออกมาจากบ้านแฟน สองข้างทางผมมีแต่ป่า ด้านซ้ายมือเป็นคลองเล็กๆทอดยาว ส่วนด้านขวาเป็นป่าแนวยาวเลย ระหว่างที่ผมขับรถกลับอยู่นั้น ผมได้สังเกตเห็นเป็นผู้ชายนั่งยองๆอยู่ข้างทางฝั่งคลอง ผมตอนแรกก็ไม่คิดอะไรนะ แต่พอขับผ่านเขามาแล้วก็คิดว่าเวลานี้ใครเขาจะมานั่ง ผมคิดไปได้แป๊บเดียวเลยมาหน่อย มีศาลอยู่ข้างทาง พอผมขับเข้าไปใกล้ ผมถึงกับสะดุ้งเลยครับ เพราะผู้ชายที่ผมเห็นนั่งอยู่เมื่อกี้ เขามานั่งอยู่ข้างศาลไง